ก็อะไรครับไปทำเหี้ยอีกไปเสพยาเสพติด ไปเสพยาเสพติดทำตาหลกหลักหลกหลักหลกหลักปากดีโอ้ยท้าตีท้าต่อยท้าแทงเข้าไปทั่ว อยู่ต่อกล้องไอ้ผู้ชี้นี่เห็นกล้องไม่ได้นะเห็นกล้องแล้วของขึ้นเลย เหมือนของดีดอะนะแบบมาเต็มถังอะไรอย่างเงี้ยนะเออพอเวลาคนไปเขย่ารู้ว่าหน้าบ้านนะโดนลูกน้องหมอปลาไล่กระทืบอยู่ตอนนั้นสมัยก่อน ไปโดนลูกน้องไปท้าลูกน้องหมอปลาเขาไงไอสัตว์เขาก็มากันไล่กระทืบมาเดี๋ยววิ่งเข้าบ้านแล้ว น่าสงสารนะ นะครับแล้วก็เจอเนี่ยเจอทั้งอะไรฟ้าเนี่ย ไอ้ฟ้าแฟนแฟนหมอปลานะเออนั่นแหละ โอ้โหยืนมาทวงหนี้ทวงสินอยู่หน้าบ้านโอ้ทำเป็นใส่ ตายตายตายคนรวยเนี่ยเขาไม่อวดกันหรอกไอ้น้อง นะ คนไม่มีจะแดกเนี่ยเราต้องพยายามทำตัวสร้างภาพให้ดูดี นะครับเออนะอวดร่ำอวดรวยมีแหวนเพชร นะมีมีแหวนเพชรมีสร้อยเพชรโอ้ยมีสร้อยไข่มุกมีกำไลไข่มุกโอ้โชว์เขาทั้งวันนะ เดินไปทีอย่างไรอะไรตู้เซฟ ตู้เซฟเครื่องเพชรเคลื่อนที่อะไรแบบเนี้ย นะอวดร่ำอวดรวยเฮีย ข้างข้อมือมึงมันลอกแล้วในสัตว์ไปชุบใหม่ด้วยแต่เขาไปเปรียบเทียบเอาพ่อแม่เขาไปเล่น นะแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนดีมึงอะชั่ว นะ ออกมาโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะแล้วก็โดนอะไรฮะการแสดงตนเป็นบุคคลอื่นไปเรียอะไรเงินเขาเสร็จออกมาไปติดไปโดนออกหมายจับพรบพรบคอมพิวเตอร์ ถูกตำรวจตามจับยันบ้าน โอ้โหไม่ได้มีความอายไม่ได้มีความสลดเลย ล่าสุดที่โดนเขาด่าโดนเขาเททิ้งเหมือนหมาข้างถนนบอกไม่รู้มันจะมายืนทำเหี้ยอะไรกับตะลุง ไอ้สัตว์น่ารังเกียจเนี่ยโอ้โหแทนที่จะสำเนียกสำนึกเปล่าเลยไม่ นะแม่งนั่งหน้าสลอนต่อแล้วสักพักหนึ่งเหี้ยเงินทองไม่ได้แล้วไม่มีเงินทองกูไปบวชต่อดีกว่า กูไปบวชอีกแล้วนะไปบวชเสร็จไปเท่าไหร่เลยสัตว์จะปลดเจ้าอาวาสทิ้งเย็ดเข้ ประกาศ ประกาศจากวัดกลางกองเกิง ฉบับที่หนึ่ง ด้วยสถานการณ์ในวันนี้ ทางโซเชียลมีเดียนั้น ได้ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนจำนวนมากได้ให้ความสนใจทางโลกโซเชียลมีเดีย บัดนี้ วัดกองโกงกลางกินกลางกองกำกับการก้วมเกี้ยม ไม่นะฮะ เจ้าอาวาสไม่สามารถบริหารวัด ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของญาติโยม บัดนี้ ข้าพเจ้า ในฐานะ พระปริงกิงกองบลองกองแกงมงแมงมงเมง ตุ้มมะตุ้มเมงเป่งเป่งฉาจ๋า จึงเข้าทำการยึดอำนาจเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โปรดฟังอีกครั้ง <laughs> ทุกรู้ วัดนะครับไม่มีเสาไฟฟ้านะท่านนะมันมีแต่ปล่องเมรุ นะครับจะปีนก็รีบปีนแต่ปีนไม่ทันแล้วชาวบ้านเขาไล่ออกมาแล้ว อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนเขารังเกียจ ก็ขี้คุกอะ ขี้คุกติดคุกติดตารางมาก่อนนะ นะโดนทั้งหลอกไปหลอกเอาเงินชาวบ้านไปหาแดกนี่ทุกวันนี้ก็ยัง ยังบอกให้พี่น้องประชาชนคนไทยโอนเงินเข้าบัญชีมัน ทุกวันนี้มันก็หาแดกโดยการขอรับบริจาค เนี่ย ไอ้ไอ้สมีมาลองกองแกงปลงปงปังปองแปงปองแปง ไอ้สดที่ไรก็เออ เอฟ ซี อย่าลืมนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำบุญที่วัดนี้กันนะใครที่ยังไม่ได้โอนรีบโอนนะจ๊ะส่งสลิปมาด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าวันไหนจะปิดรับโอนนะก็จะโอนเรื่อยๆมีมีแต่วันเปิดว่าพรุ่งนี้จะเปิดรับโอนเลยนะพอเปิดเสร็จปุ๊บวันปิดไม่มี วันปิดไม่มีไม่มีการแถลงเลยว่า เอฟ ซี บริจาคเท่าไหร่อะไรยังไงพูดไปก็เท่านั้นนะพูดไปเดี๋ยวมันก็สร้างตัวเลขโกหกขึ้นมาอีก นี่แหละครับเจตนาของคนชั่ว แล้วก็อ้างว่าเป็นคนดีของสังคม อ้างทำเพื่อสังคม เนี่ยมึงไปหลอกเงินชาวบ้านเขาโอนเข้าบัญชีมึงเนี่ย มึงแน่จริงมึงประกาศสิครับบอก ประกาศ ฉบับที่สองของข้าพเจ้า เนื่องด้วย ชมรมคุณธรรมและความยุติธรรม ทางเพจ Facebook และทาง YouTube ได้ทำการเปิดโปงแผนการชั่วร้ายของข้าพเจ้า บัดนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามันรู้ไต่ทัน